ครับกับบริษัท CPALL
ก็ชีวิตดีขึ้นครับตั้งแต่ทำงานที่ CPALL มา
ให้ดูแลพนักงานแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เราอาจจะเหนื่อย แต่พอคราวนี้พอเราเราทำมาเรื่อยๆ เรารู้หลักแล้วเราก็ปรับตัวได้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนบ้านหลังหนึ่ง
เหมือนบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมตอนเป็นไงบ้างครับจากประสบการณ์ 5 ปีจากพี่ๆท่านที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกับท่านที่2นะครับที่มีประสบการณ์อยู่กับบริษัท CPALL มา 7 ปี จะแตกต่างกับ 5 ปีอย่างไร เชิญชมครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเกสรแก้วมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อป่า
เอ่อทำงานมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีเนาะอยู่แผนกไหนครับ
อยู่แผนกเบเกตค่ะ
เบรกเคสเนาะเอ่อแล้วขอถามก่อนเนาะว่า รู้สึกยังไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันไวไหมครับ
ไวมากเลยค่ะ
อืม แล้วจำความรู้สึกวันแรกได้ไหมครับ ที่เข้ามาทำงานเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะพอเจอเพื่อนใหม่ที่เราไม่รู้จัก ก็เลยแบบ แต่พออยู่ไปก็รักกันแบบครอบครัว
อืม อีกอันนึงว่าทำไมยังยังอยู่ที่นี่ถึงเจ็ดปีครับ
อืมเพราะเขาดูแลเราดีมั้งคะเปรียบได้แบบบ้านอีกหลังหนึ่งของเราเงี้ยแล้วก็เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันเขาคอยห่วงใยใส่ใจเรา
มีช่วงเวลาไหนบ้างครับที่หรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าที่นี่แหละ มันใช่และฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อ
อืม
มีไหมเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบ ตัดสินใจว่าเราไม่ไปไหนแล้ว เราจะอยู่ตรงนี้
ก็มีเหตุการณ์ของเพื่อนร่วมงานที่ได้ยินข่าวมาแบบว่า มีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วองค์กรเขาก็ช่วยเราช่วยเหลือเราตลอดเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าพูดถึงความผูกพันกับองค์กรของของตัวเราเนาะเราจะนิยามมันแปลมันยังไงคำว่าความผูกพันกับองค์กรเนี่ย
ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นแบบครอบครัว ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนเราก็แบบดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องกันเอง
อืมและอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับองค์กรนี้ องค์กรนี้ทำให้เราแบบมีคุณค่า
อืมในการพัฒนาตัวเองด้วยมั้งคะคือแบบส่วนมากเราจะไม่เห็นเองแต่องค์กรเขาเห็นเราเขาก็นั่นให้เราขึ้น
อืม แล้วก็ในมุมของเราอะองค์กรให้โอกาสหรือประสบการณ์อะไรบ้างที่เราได้เติบโต มีโอกาสให้โอกาสอะไรมั่งในชีวิตเรา
ให้โอกาสอะไรมั่งได้เรียนรู้สิ่งรอบด้านเนี้ยค่ะ
อืมแล้วก็อีกอันนึงอ่ามีทักษะอะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันจะติดตัวเราไปตลอดเลยกับการทำงานที่นี่
เหมือนเข้าร่วมกิจกรรมของบริษัท
ในส่วนของกิจกรรมใช่ไหมที่นี่กิจกรรมเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ
ชอบไหม
ก็มีบ้าง
อ่า <laughs> โอเคอ่าแล้วอีกอันนึงเกี่ยวกับความประทับใจเนาะมีเหตุการณ์ไหนที่ยังจำไม่เคยลืมจนถึงทุกวันเนี้ยเกี่ยวกับบริษัท
เหมือนกิจกรรมการบริจาคเลือดค่ะ
อืม
เพราะว่าเราให้เลือดกับคนที่เราไม่เคยรู้จัก เราก็เหมือนแบบเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปอย่างเงี้ยค่ะทาง
ก็ถือว่าได้ทำบุญไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับคำถามสุดท้ายถ้าเราจะต้องขอบคุณองค์กรหนึ่งอย่างอยากจะขอบคุณเรื่องอะไรเนาะแล้วก็อยากจะเอ่อส่งสารอะไรถึงผู้บริหารหรืออยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณที่ให้เรามีงาน เรามีงานก็เท่ากับมีเงิน พอมีเงินก็ทำให้ครอบครัวเรามีความสุข ไม่ขัดสนไม่อะไรค่ะ
อยากฝากอะไรถึงผู้บริหารไหมเอ่ย
ก็อยากให้ดูแลพนักงานแบบนี้ตลอดไปค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สินค้า NAKHONSAWAN คือบ้าน.